ก็ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม NatGG009 นะครับผม ก็ผมจะมารีวิวเกมที่มีชื่อว่าเกม Combat Master กันนะครับผม ถ้าผมเรียกชื่อเกมนี้ผิดต้องขออภัยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารีวิวนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผม เกมนี้มันคล้ายๆกับเกม Call of Duty Warzone เลยนะครับผมก็มันคล้ายกันมากนะ ดูครับ เนี่ย โคตรเหมือนอะดูดิเห็นไหม เหมือนไหมล่ะ คือมันคล้ายมากเลยครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวจะพามารีวิวกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ ระบบเกม เกมนี้ค่อนข้างสนุกนะครับผมถ้าใครสนใจเล่นเกมนี้เดี๋ยวสอนดาวน์โหลดท้ายคลิปนะครับผม ก็อันดับแรกต้องขออภัยสำหรับกราฟิกที่ไม่ชัดนะครับเพราะโทรศัพท์ผมมันกากนะครับ มันเล่นไม่ได้นะ เล่นได้ครับ แต่ผมต้องปรับให้ภาพมันแบบ คุณภาพไม่สูงนะครับ ผมอยู่ที่เลเวล28นะครับผมก็ปืนมันก็จะปลดล็อกไปตามเลเวลนะครับผม นี่โคตรเหมือนดูดิ ดูครับการซื้อของเหมือนไหม Call of Duty อ่ะ เหมือน Call of Duty Warzone ไหมอ่ะ ดูดิ อันนี้ก๊อก18ใช่ไหมเอออย่างเหมือนนะ ดูดิ ตัวละคร อ่ะอันนี้ผมซื้อไม่ได้แล้วเพราะผมไม่มีตังค์ <laughs> มี แต่ผมคงยังไม่มีปัญญาเติมหรอก โอเคไปเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยนะครับผมไปเล่นกันเลยครับผมวันนี้เล่นใน โหมดที่ชื่อว่า Team Deathmatch นะครับ แล้วก็เลือกด่านได้นะเอาเป็นด่านนี้นะครับผมเล่น5 นาทีนะครับผมไปเริ่มกันเลยครับผม ไป
ก็เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการเล่นกันนะครับผมการเล่นก็ไม่ยากเลยนะครับแค่ให้ท่านผู้ชมนำสังหารศัตรูได้มากที่สุดนะครับผม ถ้าเวลาหมดถ้าทีมไหนสังหารศัตรูได้มากที่สุดคือฝ่ายชนะนะครับผมถ้าทีมไหนสังหารศัตรูได้น้อยที่สุดคือแพ้นะครับผมไปรับชมรับฟังคลิปกันเลยครับผมว่าเป็นยังไงนะขอเล่นแบบเงียบๆนะผมขอไม่พูดแล้วกันนะครับไป ชมคลิปมาเลย
See you on the other side.
เดี๋ยวเราเล่นกันอีกโหมดหนึ่งกันเลยนะครับผมโหมดนี้มีชื่อว่าโหมดรอบสุดท้ายนะครับมาเปลี่ยนนะครับรอบสุดท้ายปะ เล่นกันต่อครับผม Let's go แล้วก็เอาเป็นดาวอะไรดี เดี๋ยวเดินเหมือนกันนะ เอาเป็น13 นาทีไปเลย ก็เหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาอธิบายวิธีการเล่นนะโหมดนี้ก็คล้ายโหมดเล็กนะครับโหมดทีมเล่นแม่นนะแต่โหมดนี้ทุกคนคือศัตรูนะครับผมเราเจอใครก็ต้องยิงนะครับผมทุกคนยังไม่ใช่เพื่อนเรานะครับเอ๊ะตายไปนะโอเคก็โหมดนี้ก็คล้ายโหมดแรกนะครับก็ สังหารศัตรูให้เยอะที่สุดครับผมถ้าเวลาหมด ถ้าเราสังหารศัตรูเยอะเราก็เป็นฝ่ายชนะนะครับ ไปเล่นกันเลยครับผม
Weapons free. Okie dokie. Go, go, go. Too easy.
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง
Out. Out.
นี้ผมต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับผม ถ้าท่านผู้ชมไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็กดติดตามนะครับสำหรับนี้ลาไปก่อนนะครับผมก็ อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมนี่ครับ อันนี้คือผมปรับกราฟิกสูงสุดนะระดับพรีเมียมนะผมภาพมันก็จะชัดแบบนี้ แต่อันนี้ผมปิดใช้งานบอทเอาไว้นะครับ บอทมันก็ไม่เกิดไงถ้ามันเกิดแล้วมือถือผมมันจะไง มันจะแหลกคนเยอะๆแล้วมันจะแหลกนะครับ อันนี้คนไม่มีนะมีแค่ผมคนเดียว มันเกมมันก็ไม่แหลกนะครับสำหรับนี้ลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายจุ๊บเรา